بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เป็นบทเรียนที่สองนะครับจากหนังสือ الدروس المهمة لعامة الأمة นะครับซึ่งเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับการให้ความหมายนะครับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนที่แล้วว่า เชคบินบาซเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้แนะนำให้เรานั้นก็คือมุสลิมทั่วๆไปนั้นควรจะต้องจดจำสิบเจ็ดซูเราะห์ด้วยกันนะครับและหนึ่งในสิบเจ็ดซูเราะห์ก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มอ่านอัลกุรอานตามปกติแล้วเนี่ยเราก็จะกล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมนะครับซึ่งดุอานี้หรือถ้อยคำนี้เนี่ยเชคอับดุลรอซากนะครับฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าการกล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมในภาษาอาหรับก็คืออัลอิสติอาซะห์หรือการขอความคุ้มครองเชคบอกว่าการขอความคุ้มครองนั้นเป็นสิ่งที่ศาสนาใช้ให้เรากล่าวทุกครั้งเวลาที่เราจะอ่านอัลกุรอานนะครับเพราะว่าการขอความคุ้มครองนั้นความหมายในภาษาอาหรับหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการที่เรานั้นได้ขอการปกป้องหรือขอความคุ้มครองขอจากใครครับขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาปกป้องและคุ้มครองพวกเราเนี่ยให้พ้นจากชัยฏอนนะครับด้วยเหตุนี้เองศาสนาจึงใช้ให้เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์โดยการกล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมเวลาที่เราจะอ่านอัลกุรอานเพราะอะไรพี่น้องเช่นบอกว่าเพราะว่าชัยฏอนนั้นมันจะพยายามอย่างมากนะครับพยายามที่จะไม่ให้เราเนี่ยอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องมันจะพยายามที่จะให้เราเนี่ยหันเหออกไปจากการอ่านอัลกุรอานใช่ไหมครับมันไม่ต้องการให้เราได้รับกับทางนำที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้ในอัลกุรอานมันไม่ต้องการให้เราได้รับหรือให้เราได้เข้าใจได้เรียนรู้สิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานด้วยเหตุนี้ศาสนาจึงมีบทบัญญัติให้มุสลิมทุกคนจะต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนแม้กระทั่งเวลาที่เขาจะอ่านอัลกุรอานเพื่อที่ว่าการอ่านอัลกุรอานของเรานั้นจะเป็นการอ่านที่ซาลิมาตันแปลว่าปราศจากหรือปลอดภัยมินวาซาวิซิชชัยฏอนปลอดภัยจากการกระซิบกระซาบจากการเป่าจากการยั่วยุนะครับหรือการล่อลวงของชัยฏอนนั่นเองเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาปกป้องเราคุ้มครองเราด้วยกับอะไรด้วยกับการปกป้องของอัลลอฮ์เมื่อเราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเรากล่าวบอกว่าอาอูซุบิลลาฮิฉันขอความคุ้มครองบิลลาแปลว่าต่ออัลลอฮ์ มินแปลว่าให้พ้นจากอัชชัยฏอนอัชชัยฏอนคือใครพี่น้องชัยฏอนคือมัคลูกชนิดหนึ่งใช่ไหมครับชัยฏอนเนี่ยเป็นสิ่งถูกสร้างชนิดหนึ่งที่เดิมทีแล้วเขาคือเผ่าพันธุ์ของยิน ใช่ไหมมนุษย์อย่างเราภาษาอาหรับเรียกว่าบะชัรหรืออินซานใช่ไหมครับถูกสร้างมาจากดินแต่ชัยฏอนนะครับหรือยินถูกสร้างมาจากเปลวของไฟ ซึ่งยินเนี่ยมีทั้งยินที่ศรัทธา ยินที่เป็นมุสลิมยินที่เป็นมุสลิมเราจะเรียกว่ายินแต่ยินที่ไม่ใช่ผู้ศรัทธาหรือยินตัวร้ายๆที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเราจะเรียกว่าชัยฏอนฉะนั้นชัยฏอนมันคือจอมล่อลวงมันคือจอมที่คอยขัดขวางผู้ศรัทธาให้ออกห่างจากการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอน และเราพูดว่านิรรจีมใช่ไหมชัยฏอนนิรรจีมอัลรจีมหมายถึงอะไรพี่น้องอัลรจีมหมายถึงอัลมัตรูดุหมายถึงผู้ที่ถูกขับไล่ เพราะชัยฏอนเนี่ยมันเคยถูกขับไล่อันมุบอัดแปลว่าถูกทำให้ห่างไกลอัลมัลอูนแปลว่าผู้ที่ถูกสาปแช่งฉะนั้นชัยฏอนมีลักษณะไหนหนึ่งมันเคยถูกขับไล่มันถูกทำให้ห่างไกลและมันถูกสาปแช่งใช่ไหมครับซึ่งเชคบอกว่าอัลลซีอับอะดะฮุลลอฮุ ซุบฮานะฮูวะตะอาลามินเราะห์มะติฮิอัลลอฮฺตะอาลาทรงทำให้ชัยฏอนเนี่ยห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์วะลัมมากานะมุบอะดันอานิรเราะห์มะและเมื่อมันถูกทำให้ห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์แล้วอารอดะอัยยุบอิดะอิบาดัลลอฮิอันฮามันจึงต้องการที่จะทำให้บ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยถูกทำให้ห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์เหมือนเหมือนกับมันนั่นเองด้วยเหตุนี้ศาสนาจึงใช้ให้เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งเวลาที่เราจะอ่านอัลกุรอานเพราะมันคอยที่จะล่อลวงเรามันคอยที่จะขัดขวางเราจากการอ่านอัลกุรอานจากการศึกษาจากการใคร่ครวญและสิ่งที่สิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานนั่นเอง และมันกลัวว่าเราจะได้รับกับชัยชนะซึ่งจริงๆแล้วมันจะไม่ได้รับเลยเพราะมันถูกสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว พอเรากล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมแล้วเรากล่าวอะไรต่อพี่น้องเราจะอ่านอัลกุรอานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมใช่ไหมครับคำว่าบิสมีเนี่ยบิสมีมีตัวอะไรบ้างมีบาและก็สระอี ใช่ไหมสระกัสรอเนี่ยคำว่าบีเนี่ยในภาษาอาหรับแปลว่าด้วยกับ บิสมี มีคำว่าอิสมุนอิสมุนคือพระนามหรือชื่อฉะนั้นเวลาที่เราพูดคำว่าบิสมีด้วยกับพระนามใช่ไหมครับด้วยกับพระนามของใครจะดูต่อหลังจากนี้ฉะนั้นคำว่าบิสมิลลาฮิภาษาอาหรับเรียกว่าอัลบัสมาละห์ ใช่ไหมครับบิสมิลลาห์เนี่ยในภาษาอาหรับจะเรียกว่าบัสมาละห์ฉะนั้นสำนวนที่บอกว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยคือส่วนหนึ่งของอัลกุรอานมีอยู่ในอัลกุรอานเวลาที่เราจะอ่านอัลกุรอานเริ่มต้นซูเราะห์เนี่ยเราอ่านว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมแล้วเราก็จะอ่านว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมใช่ไหมครับนอกจากซูเราะห์เดียวซูเราะห์อะไรครับ ซูเราะห์เดียวที่ไม่มีบิสมิลลาห์นำหน้า ซูเราะห์อัตเตาบะห์หรืออีกชื่อหนึ่งคือซูเราะห์ อัลบะรออะห์ใช่ไหมครับเพราะบรรดาอุลามะบอกว่าคือส่วนหนึ่งจากซูเราะห์อัลอันฟานก่อนหน้านั้นโดยเหตุนี้เองนอกจากซูเราะห์บะรออะห์ซูเราะห์เดียวที่ไม่ต้องอ่านบิสมิลลาห์ฉะนั้นเวลาที่เราอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหรือบิสมิลลาห์เนี่ยหมายถึงอะไรเชคอธิบายบอกว่าฮิยะกะลิมะตุสติอานะตินบิลลาฮิตะบารักะวะตะอาลาเป็นถ้อยคำที่ใช้กล่าวเพื่อขอความช่วยเหลือ ฉะนั้นท่านรอซูลสอนให้เราบอกว่าเวลาที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะทำงานอะไรก็ตามให้เรากล่าวว่า บิสมิลลาห์ทำไมพี่น้องเพราะหมายถึงฉันขอเริ่มต้นงานนี้ด้วยกับชื่อของอัลลอฮ์ใช่ไหมครับเชคจึงอธิบายบอกว่าวะมะนาบิดอิตติลาวะติบิสบิลบัสมะละฉะนั้นความหมายของการเริ่มอ่านอัลกุรอานด้วยกับการอ่านว่าบิสมิลลาห์เนี่ยหมายถึงอันนะมันยัตลูกิตาบัลลอฮิยับดะอุติลาวะตะฮุมุสตะอีนันบิลลาห์นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่เขาจะอ่านอัลกุรอานและเขาเริ่มการอ่านอัลกุรอานด้วยเขาได้เริ่มการอ่านอัลกุรอานด้วยกับการขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ เพราะว่าลิอันนัลบาอะฟีบิสมิลลาห์เพราะเชคบอกว่าเพราะคำว่าบา บาในตอนเริ่มต้นคำว่าบิสมิลลาห์เนี่ยคือบิเนี่ยเชคบอกว่าคือบาอุลอิสติอานะห์เป็นคำเป็นบาที่ใช้ในการขอความช่วยเหลือมุตะบัรริกันบิซิกริสมิฮิตะบารักะวะตะอาลาและเวลาที่เรากล่าวว่าบิสมิลลาห์แปลว่าเราขอบารอกัต ขอจากใครขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอด้วยการกล่าวพระนามของพระองค์เพราะเราพูดว่าบิสมิลลาห์ด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ฉะนั้นเวลาที่เราพูดว่าบิสมิลลาห์แปลว่าฉันขอเริ่มการงานนี้ด้วยกับการกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ ขอและฉันขอความช่วยเหลือต่อพระองค์นั่นเองฉะนั้นจำไว้เลยพี่น้องเวลาที่เรากล่าวว่าบิสมิลลาห์แปลว่าฉันกำลังขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือในการงานนี้โดยการที่ฉันกล่าวพระนามของอัลลอฮ์เป็นการเริ่มต้น และคำว่าอัลลอฮ์หมายถึงอะไรพี่น้องเชคบอกว่าอาลามุนอาลัลลอฮ์เป็นชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมีความหมายว่าซุลอูลูฮียะติวัลอุบูดียะห์แปลว่าผู้ที่สมควรที่ได้รับการเคารพผู้ที่สมควรที่ได้รับการเคารพสักการะนั่นเองฉะนั้นคำว่าอัลลอฮ์หรือชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นชื่อหนึ่งที่สมบูรณ์ที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะอันสมบูรณ์และยิ่งใหญ่และสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้ที่สมควรที่จะได้รับการเคารพได้รับการกราบไหว้ได้รับการ สักการะได้รับการนอบน้อมและยอมจำนนและชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นยังเป็นชื่อที่บอกให้พวกเรารู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ที่เราจะต้องเคารพวิงวอนขอต่อพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นนี่คือชื่ออัลลอฮ์ส่วนบิสมิลลาฮิอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลเราะห์มานิรเราะฮีมเชคบอกว่าอิสมานิมุชตักานิมินัรเราะห์มะทั้งสองชื่อนี้แปลว่าในคำที่เราพูดว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมีชื่อของอัลลอฮ์อยู่กี่ชื่อ สามใช่ไหมคืออัลลอฮ์ อัลเราะห์มานอัลเราะฮีมเชคบอกว่าทั้งสองชื่อนี้เป็นชื่อที่นำมาจากรากศัพท์ในภาษาอาหรับจากคำว่าอัลเราะห์มะห์ที่มีความหมายว่าความเมตตากรุณาปราณีเชคจึงบอกว่าดาลลานิอะลาซุบูติฮาลิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นทั้งอัลเราะห์มานและอัลเราะฮีมต่างเป็นชื่อที่บ่งบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงมีคุณลักษณะว่าอัลเราะห์มะห์อัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีความเมตตาและความเมตตาของอัลลอฮ์เหมือนกับเราไหม ไม่เหมือนใช่ไหมครับอัมมัรเราะห์มานส่วนชื่ออัลเราะห์มานนั้นฟะฮุวะดาลุนอะลัรเราะห์มะตินวาซิอะติชชามิละติส่วนชื่อที่ว่าอัลเราะห์มานนั้นเป็นชื่อที่บ่งบอกถึงความเมตตาที่แผ่ไพศาลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความเมตตาที่มีให้ต่อทุกสรรพสิ่ง ใช่ไหมแม้กระทั่งสัตว์แม้กระทั่งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในดุนยาได้รับความเมตตาไหมได้รับความเมตตาอยู่ภายใต้ชื่ออัลเราะห์มานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจึงบอกวะเราะห์มะตีวะซิอะตกุลละชัยความเมตตาของข้าแผ่คุมทุกสรรพสิ่งกุลละชัยทุกสรรพสิ่งเมื่อไรในดุนยานี้ส่วนอัลเราะฮีมดาลุนอะลามาคัศซัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาบิฮิเอาลียาอะฮุวะอัศฟิยาอะฮุส่วนชื่ออัลเราะฮีมนั้นเป็นชื่อที่บ่งบอกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีเฉพาะบรรดา ใครเอาลียาอะฮุบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงคัดสรรบรรดาคนดีๆคนที่มีอีหม่านคนที่มีความยำเกรงจะได้รับความเมตตาจากชื่ออัลเราะฮีมเพียง เท่านั้นดังที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะกานะบิลมุมินีนะรอฮีมาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีเมตตาต่อบรรดาผู้ศรัทธาโดยที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้คำว่าอัลรอฮีมหรือรอฮีมาในอายะนี้ซึ่งแตกต่างจากคำว่ารอห์มานนั่นเองฉะนั้นและสองชื่อนี้อีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือคำว่ารอฮีมนั้นเป็นชื่อที่มีความหมายร่วมกันทั้งอัลลอฮ์และสิ่งที่ถูกสร้าง ใช่ไหมมนุษย์ก็มีเป็นคนที่มีความเมตตาอัลลอฮ์ก็เป็นผู้ที่มีเมตตาแต่ความเมตตาของอัลลอฮ์และมนุษย์เหมือนกันไหมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งเราสามารถจะบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่รอฮีมได้ แต่เราจะไม่สามารถบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่รอห์มานได้เพราะคำว่ารอห์มานหรืออัลรอห์มานเป็นชื่อเฉพาะของอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นจะไม่สามารถนำมาใช้เรียกมนุษย์ว่ารอจุลุนรอห์มานคนคนนี้เป็นคนที่รอห์มานไม่ได้แต่เราจะสามารถพูดว่าฟูลานุนรอฮีมคนคนนี้เป็นคนที่มีเมตตาได้ซึ่งสองชื่อนี้มีความแตกต่างกันและมีความเหมือนกันในความหมายแต่แตกต่างกันในลักษณะของความหมายนั้นๆฉะนั้นนี่แหละเป็นความความหมายของคำว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมและบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็อินชาอัลลอฮ์ในบทเรียนถัดไปถัดไปเราค่อยมาอธิบายกันต่อนะครับในสิ่งที่เชคได้สอนพวกเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม